นี่ไพลินวันเนี้ยฉันน่ะมีขนมใหม่มาให้เธอนะ นี่ไหนไหนไหนเหรอ นี่ไง มันนี่คือแตงโมหวานฉ่ำเลยนะ วิอยากลองชิมอะค่ะชิมหน่อยนะ อะยำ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  หวานมากเลย นี่ TKG TKG แม่มีเรื่องจะคุยกับ หนูอะ อะไรเหรอคะแม่ คือว่า วันนี้น่ะ คุณยายอ่ะ บอกให้แม่ไปเอาขนมปังรูปแมวอ่ะไปให้คุณยายหน่อยน่ะ แต่ว่าแม่ติดงานด่วนน่ะ ลูกช่วยเอาไปให้คุณยายหน่อยได้ไหมจ๊ะ แล้ว บ้านของคุณยายอยู่ไหนเหรอคะแม่ บ้านของคุณยายน่ะ จะต้องลัดเลาะป่าเข้าไป แล้วก็จะเจอบ้านของคุณยายที่เป็นหลังสีส้มๆเหลืองๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าแม่ไม่ได้ไปนะก็ไม่แน่ใจนะว่า คุณยายจะแต่งสีใหม่หรือเปล่า แต่ว่านี่คือขนมปังเดี๋ยวแม่เอามาให้นะ นี่ ให้ลูกเอาขนมปังเนี่ยไปให้คุณยายนะ
Okay.
อ๋อได้เลยค่ะคุณแม่นี่ ถ้างั้นก็ แม่ฝากด้วยนะจ๊ะวิแล้วก็ที่สำคัญ ใส่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าป่านะ เพราะว่ามีแมลงตั้งเยอะแล้วลูกใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้นะ นี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ได้ค่ะแม่ นี่ตึง ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ไว้ตรงนี้เลยเฮ้ย ได้ยินว่าจะไปบ้านคุณยายเหรอถ้างั้นไปด้วย เอ ไพลินเองก็จะไปด้วยเหรอจ๊ะ เดี๋ยวถ้างั้นคุณแม่ขอเอาคุมขนมปังนะ เพราะว่าไพลินต้องไปนั่งอยู่ใน กระเป๋าแน่ ถ้าโดนขนมปังก็จะยุ่งแน่เลย ถ้างั้นแม่ขอใส่ก่อนนะ
Okay.
ถ้างั้นก็พวกลูกๆสองคนก็ฝากตัวด้วยนะ ถ้างั้นแม่ไปทำงานก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า นี่ตึ้ง ปะไพลินถ้างั้นเราไปกันเถอะถ้าไพลินขอใส่โอ้ไม่ใช่ถ้าไพลินขออยู่ตรงนี้นะ นั่นไงว่าละ ปะถ้างั้นเราก็ลัดเลาะป่าเข้าไปกันเลย เย้ ถ้างั้นก็ เข้าป่าตรงนี้ไปเลยนี่ ตึง นี่ปุ๊บ โอ้โห ว้าว สวยจังเลยถ้างั้นเราไปกันเถอะ แต่เอ๊ะอันนี้มันจะดูบังหน้านิดนึง แค่ใส่เข้าไปเลยนี่ ตึง ลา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  เอ๊ะทำไมป่านี้ดูเป็นแบบ ดู ก็ใช้ได้นะ ถ้างั้นเดินดีกว่านี้ลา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  เอะเราเดินมาตั้งไกลแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงป่าสักทีเนาะ สงสัยจังเลยไพลินนี่ อย่าบอกนะว่า เราหลงทางแล้ว นี่ไม่จริงนะ แต่เอ๊ะเหมือนเราจะหลงทางจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าดูสิ ทางมันเริ่มตันแล้วอะ แล้วจะทำยังไงดีอะเอ้ยไพลินไม่อยากอยู่ในป่าไพลินไม่อยากเป็นกระต่ายป่า นั่นสิ แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะเราหลงทางแล้วแล้ว ก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย ก็ไม่รู้ทางทิศที่จะไปแล้วสินะ โอ้ย เป็นอย่างนี้อีกแล้ว เอ๊ะ นั่นมาเสียงใครกันน่ะ นั่นสิ นั่นสิ เสียงมาจากตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวไพลินขอไปดูก่อนนะ โอ้ย แว่นตาของฉันหายไปไหนเนี่ย หาไม่เจอจังเลย เฮ้ย เฮ้ย เจอตัวแล้ว คือ สวัสดีครับ คือคุณลุงกำลังหาอะไรอยู่ครับ โอ้ก็คุณ ฉันกำลังหาแว่นตาน่ะ หาไม่เจออีกแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ อันนี้ต้องช่วย คุณลุงอีกแล้วนะสิ นี่นี่TKG ฉันเจอคุณลุงในป่าน่ะ ไหนไหนไหนพาไปดูหน่อย เฮ้ย จริงด้วย คือขอโทษนะคะ คุณลุงกำลังหาอะไรอยู่เหรอคะ ก็กำลังหาแว่นตานะสิ ก็คือแว่นตาของฉันชอบหลุดบ่อยเกินไปน่ะ ก็เลยตามหาไม่เจอน่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูอาสาช่วยหานะคะ โอ้ ขอบคุณมากนะจ๊ะหนู คุณลุงน่ะก็หาไม่เจอ มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย งงจังเลยอะเจออะไรดำๆน่ะ ฟึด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 เหมือนจะเป็นแว่นนะ นั่นสิ นั่นสิ นี่เอาออกมาเลย เฮ้ย นี่ไง เป็นแว่นตาจริงๆด้วย คุณลุงคะ อันนี้ใช่หรือเปล่าเหรอคะ น้อย ไหนลองใส่ดูสิ น่าจะใช่แล้วแหละ โอ้ ลุงเห็น แม่หนูชัดเจนเลย ค่ะ ขอบคุณแม่หนูมากๆนะที่ช่วยหา ถ้างั้นก็ด้วยความยินดีค่ะ แล้วก็เจ้ากระต่ายน้อยด้วยนะ งับ นี่ แต่ว่าลุงขอถามเลยนะ แม่หนูกำลัง ทำไมเข้าป่าโขคนเดียวน่ะ แล้ว ครอบครัวหนูหรือผู้ปกครองหนูอยู่ไหนแล้วจ๊ะ คือว่าหนูกำลังหาทางออกป่าค่ะ จู่ๆอ่ะ หนูก็เกิดหลงทางขึ้นมา แล้วหนูจะไปไหนแล้วจ๊ะ คือว่าหนูจะไปหา ที่บ้านสีเหลืองๆอะค่ะ อ๋อ บ้านสีเหลืองๆเหรอจ๊ะ อยู่ตรงนู้นจ้ะ ตรงสุดซอยตรงนู้นเลย อ๋อ ถ้างั้นก็ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ช่วยบอก ไม่เป็นไรจ้า ท่านี้ก็เหมือนตอบแทนที่ช่วยหาแว่นให้ลุงนะ
Okay.
ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นไพลินปะไปกันเลย จ้า นี่ อึ๊บ ปะ ลุยกัน ให้ลุงไปส่งไหม เพราะว่าป่าน่ะมันอันตราย อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณลุง ไม่เป็นไรจ้า เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงสุดซอยแล้วแหละ หนูสามารถเดินคนเดียวได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ได้เป็นป่าแล้ว มันก็ไม่ได้อันตรายแล้วนะ ถ้างั้นก็ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
Okay.
ไม่เป็นไรจ้า ปะ ห้ามไพลินเรากลับ ไม่ใช่หนีเราไปกันเถอะ
Okay.
เย้ let's go เอาล่ะ เหมือนเราเดินเลาะละเลาะละมาแล้ว นี่ เอ๊ะเหมือนเราจะมาถึงแล้วนะที่ไพลิน ใช่ใช่ใช่แต่ว่าคุณยายอยู่ไหนเหรอวิเหมือนตรงนั้นนะ เออ สวัสดีค่ะคุณยาย โอ้ใครเรียกเหรอจ๊ะ อ๋อ สวัสดีจ้า คือหนูใช่ ลูกของแม่ที่ผมสีดำๆของใช่แม่ของที่นี่หนูชื่อว่า TKG หรือเปล่าเหรอจ๊ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูแหละค่ะ TKG อ๋อ พิว หนูนี่เอง ยายจะได้ไม่ต้องห่วง ยายจะได้ไม่ต้องห่วง เพราะว่าช่วงเนี้ยยายก็กันคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่นะ ว่าแต่หนูมาส่งขนมปังเหรอจ๊ะ อ๋อ ใช่ค่ะ นี่ค่ะขนมปังของคุณยาย โอ้โห ขอบใจหลานมากเลยนะจ๊ะ ถ้างั้นหลานคงเดินมาไกลแล้วล่ะสิท่า ใช่ค่ะ ถ้างั้นหนูก็ต้องออกไปที่ป่าเหมือนเดิม ยายจะบอกให้นะ เห็นยายจำได้ว่ามันมีรถไฟใต้ดินตรงนู่นน่ะ นู่น นู่นน่ะจ้ะ ให้หนูขึ้นไปได้นะ อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณยาย ไม่เป็นไรจ้า ว่าแต่มากับน้องกระต่ายด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เขาชื่อว่าไพลินเองค่ะ ไงไพลินงับ ไพลินก็มาส่งเหมือนกันนะ ขอบใจทั้งสองคนมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยที่เอาขนมปังให้คุณยายนี่ ขนมตรงสูตรคุณยายด้วย ถ้างั้นก็คุณยายขอไปงีบสักพักหนึ่งนะจ๊ะ
Okay.
ค่ะปะไพลินกลับกัน โอเค เห็นคุณยายว่ารถไฟใต้ดินก็คงต้องเป็นที่นี่แหละสิท่านี่ ถ้างั้นแล้วก็นั่งรถไปกัน นี่ ถึง มาแล้ว นี่ น่าจะเป็นที่นี่แหละไพลิน ฉันว่านะ
Okay.
ห้ามไปที่นี่กันเลย ช่วงนั่งรอก็นี้นั่งรอ นั่งรอก็ ถ้างั้นก็ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเอาขนมปังไปให้คุณยายอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TKG Game ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
Okay.
นี่แพนี่ TKG ถึงแล้วนะ จ้า ถ้างั้นเรากลับกัน